ครับ สองเดือนที่ผ่านมาก็ได้ไปแข่งเป็นตัวแทนของจังหวัดมุกดาหารครับได้ไปแข่งกีฬาอาวุโส ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นกีฬาอาวุโสแห่งชาตินะครับที่ราชบุรีก็วิ่งในนามของ กลุ่มอายุเจ็ดสิบปีนะครับเจ็ดสิบปีก็ ระยะแปดร้อยเมตรเหรียญทองแดงนะครับเหรียญทองแดงก็ มาชิง เหรียญระดับ พันห้าพันห้าร้อยเมตรนะครับก็เหรียญเงินนะครับ ชิงแชมป์กีฬาแห่งชาติที่ราชบุรีที่ผ่านมาครับเป็นตัวแทนจังหวัดมุกดาหารนะครับก็มีความภูมิใจนะครับที่ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดมุกดาหาร ได้ไปอย่างน้อยก็จังหวัดเราเป็นจังหวัดเล็กๆพอได้เป็นสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดของเรานะครับก็ ก็เป็นตัวอย่างก็เป็นตัวอย่าง แบบดีให้กับลูก ก็
ในในการซ้อม ลุงซ้อมขนาดไหนถึงถึงได้ระดับนี้
โอ้ ระดับนี้ในการซ้อมครับการที่จะเป็นนักวิ่งที่ดีเป็นนักกีฬาที่ดีนะครับ หนึ่งก็ต้องมีระเบียบวินัยในการซ้อมนะครับมีระเบียบวินัยในการเก็บตัวมี จิตใจที่มุ่งมั่นนะครับมีเป้าหมายนะ เราก็มีตารางที่เราจะต้องวิ่งว่าวันนี้เราจะซ้อม ระยะไหนเราจะซ้อม จ็อกกี้จ็อกกิ้ง หรือ แบบลงคอร์ดหรือ interval หรือ tempo แล้วเรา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 จะมาเน้นเรื่องความเร็วนะครับระยะสั้นอย่างเงี้ย คือระยะในลู่มันมันมันจะ ผมจะธรรมดาผมจะวิ่งสายถนนหมดแต่พอมาปรับกีฬาในลู่เราต้องปรับเรื่องบกการความเร็วเราต้อง ใช้อ่าคอร์ดระยะสั้น ระยะสั้น ประเภทสายถนนนะครับ ก็วิ่งมาหมดนะครับ ก็วิ่งมาตั้งแต่ อ่ามินิ แล้วก็ฮาฟสี่สิบสองโลอย่างเงี้ยครับ ก็เป็น ถือว่าเป็น เป็นประสบการณ์ระยะสนามใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ก็ เป็นบุญอยู่ที่ได้ไป เป็นแชมป์ที่เขาชะโงกอย่างนี้สิบโลอย่างเข้าเฝ้ารับจากพระองค์พระเทพพระองค์ท่านนะครับถ้วยพระราชทานอยู่เขาชะโงก ก็สามระยะทางก็มีสามสิบสามโลมี อ่าสิบหกโลแล้วก็มี สิบจุดห้าโล เกียร์สายถนนนะครับ ขอนแก่นมาราธอนนี่ก็ รองชนะเลิศสี่สิบสองกิโลครับมาราธอนนะครับสี่สิบสอง บุรีรัมย์นี่ก็ อันดับสี่ อันดับสี่ฮาฟ อันดับห้ามาราธอนอย่างนี้ทุกสนามเนี่ยจะจะลงหมดทุกระยะเลยครับขึ้นโพเดียมทุกระยะครับ การการเล่นกีฬาการวิ่งนะครับ
จะบอก น้องๆรุ่นหลังในการ ในการซ้อมฝึกซ้อมหรือในการแข่งขัน
กีฬาเนี่ยมันเป็นมันมันมันเป็นยาวิเศษนะครับ มันจะดูแลเรื่องสุขภาพของเราด้วยครับ อย่างลุงอุดมนี่ก็เจ็ดสิบปีก็ยังก็ยังโอเคยัง ยังปกตินะครับ เพราะว่าเรามีวินัยในการซ้อม เรามีรักการออกสุขภาพนะครับ แล้วก็การกินด้วยครับ การกิน การมีระเบียบวินัยการอะไรล่ะ เราก็จะมีตารางซ้อม คือ ผมจะไม่มีโค้ชโค้ชของตัวเองโค้ชตัวเองครับเพราะว่าเรามี อย่างน้อยเราก็เคยเป็นสมัยเด็กก็เคยเป็นนักกีฬาโรงเรียนอย่างนี้สี่คูณร้อยอย่างนี้เคยวิ่ง ก็ฝึกวิ่ง ก็ประสบการณ์ในสนามมันดีที่สุดนะครับ <laughs> พอเราวิ่งไปแล้วก็ได้เพื่อนได้ประสบการณ์แลกเปลี่ยนอะไรได้ทั้งเพื่อนด้วยนะครับ จะมีเพื่อนทั่วประเทศไทยอย่างนี้เราก็มีเพื่อนทุก ทุกภาคนะครับ พอไปก็จะถามหากันแล้ว อย่างวันที่สิบหกก็จะเดินทางไปเมืองกาญนี่ก็จะเพื่อนก็ไลน์หากันแล้ว เราเพื่อนมากกว่าครับเพื่อน ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทาง สมาคม กีฬาของจังหวัดมุกดาหารแล้วก็กกทนะครับ ทางท่านผู้ว่าจังหวัดมุกดาหารก่อนไปแข่งท่านก็ให้โอวาทให้โอวาทให้กำลังใจ นะครับว่าที่เราจะได้มาเราต้องผ่านความเหนื่อยมาพอสมควรเพราะฉะนั้นเพื่อจะได้มาต้องความ ผ่านความอดทน <laughs> ความเหนื่อย ครับก็ก็พอใจภูมิใจนะครับใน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 ผลงานที่ออกมานะครับ